Baby, when you want it, sign it, got it.
น้องลิซ่าแบบใหม่แบบสับมากแม่ โต้ตอบได้อิสระ ล่าสุดหลังจากที่ไทล่ามาลงคลิปในสตูดิโอที่ แอล เอ รวมทั้งมีพี่อลิสยืนอยู่ด้วย ท่ามกลางบรรยากาศเพลงใหม่ของไทล่าที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ น้องลิซ่าได้ฟังเป็นคนแรกเลย เออ น้องลิซ่าไปฟังเพลงใหม่ของไทล่าก่อนใคร ฟังเพลงเสร็จแล้วก็พากันทำ challenge เพลง Water ด้วยนะ หลายคนหวังแบบนั้นค่ะบอสลิซ่ารับเรื่องหน่อยในล่าสุดค่ะบอสมาตอบกลับโพสต์ของไทล่าบอกว่าเราไม่ไหวแล้วปัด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 ลิซ่าของเรามิติใหม่อีกแล้วค่ะ คอมเมนต์ ไอ จี ผู้อื่น อ้าว ฉันจะ crazy บอสแอลลาเขาเริ่มเกมละลิลลี่คะเตรียม twerk รอได้เลย นานๆน้องจะโผล่ไปคอมเมนต์โพสต์ของคนอื่นนะคะ น่ารักมากตะลีถ้าไม่ special จริงๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นน้องลิซ่าคอมเมนต์โพสต์ใน ไอ จี ของใครเลยนะเพื่อนๆ อาจจะมีบ้างแต่ก็นานๆที งานนี้อดใจรอไม่ไหวเช่นกันนะคะน้องลิซ่าขอให้ collab กันเร็วๆนะ ขอให้ฝันของแม่ๆนั้นเป็นจริงสักที รอเลยน้องลิซ่าคอมเมนต์แบบนี้ดูเหมือนว่าจะมีหวังอยู่มากโขนะคะเนี่ยรอติดตามความปังนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้เหมือนว่าลูกสาวลิซ่าจะมีการฉีดยาเข็มใหญ่มาก
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my